แล้วก็เลยมาลองออดิชั่นที่นี่ดูครับ บิ๊กชอบเล่นบาสมากเลย ส่วนถ้าเป็นดนตรีก็กีตาร์เลยครับ สมมติว่าถ้าวันหนึ่งได้เป็นศิลปินก็อยากจะร้องเพลงไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยน่าจะท้าทายดีนะ ความสามารถอื่นๆของบิ๊กเหรอครับอืมจริงๆแล้วมีฟันดาบไทยนะครับแล้วก็ ควงพองไฟแบบจุดไฟได้ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับกลัวว่าพี่ๆจะหัวไหม้กันหมด <laughs> ตลกนะพูดแซวเล่นๆครับพี่ ศิลปินที่ชื่นชอบอ๋อก็มีหลายคนเลยครับอย่างพี่เจมนี้ก็เคยเอาเพลงมาออดิชั่น ส่วนที่ชอบมากๆอีกคนก็คือพี่โดมแอบ ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ วันนี้บิ๊กเลยขอเลือกเพลงความหมายดีๆของพี่โดมมาร้อง ช่วยบิ๊กร้องด้วยนะครับ
อืม โอ้ อยากเอารักที่มีอยู่ ติดบนฟ้าให้เรียงราย เพื่อเธอจะได้รู้ว่ามันมากมาย กับใจที่ให้เธอ หากวันใด ที่ต้องห่าง อย่าไปคิดว่ามันไกล แค่เพียงคิดถึงฉันรักจะเติมใจ จากเธอไม่ไกลกัน เพราะว่าฉันจะรักเธอ และรักมากยิ่งกว่าที่เธอรู้ แค่เพียงเธอจำไว้ว่าฉันยังอยู่ อยู่กับเธอเสมอตรงนี้ในใจเธอ จะห่างไกลแค่ไหนรักจะตามไป อยู่ใกล้ๆกันเพราะฉันรักเธอ ห่วงเธอเหลือเกิน อยากเห็นแท่งไฟที่สวยครับทุกคนช่วยโบกแท่งไฟให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ยกขึ้นมา สวยมากครับที่รัก แค่เพียงเธอจำไว้ว่าฉันยังอยู่ อยู่กับเธอเสมอตรงนี้ในใจเธอ จะ